สวัสดีค่ะ หมอมินจะมาทำ random นะคะในช่วงบ่ายนะคะของวันที่ ยี่สิบสี่ ตรงกับวันอังคาร เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด random ที่หมอมินนะคะจะทำนะคะสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาคนนั้น ที่เขายังไม่เคยบอกคุณนะคะทุกคนเขาอยากบอกอะไรคุณ ดวงที่หมอจะ random นี้เนาะดูได้ทุกเพศดูได้ทุกราศีเลย แต่อย่าเอาการดูดวงดวงสุ่มนะทุกคนทั่วๆไปเนี้ย ไปยึดมั่นไปถือมั่นว่าเป็นของเราทุกอย่าง อยากให้ดูเป็นแค่แนวทางเป็น guideline จะดีที่สุด เพราะว่าบางคนอาจจะตรงมากบ้าง บางคนอาจจะตรงน้อยหน่อย บางท่านบางคลิปไม่ตรงเลยด้วยซ้ำนะคะทุกคนก็ต้องผ่านเลื่อนไปตรงนี้นะคะ หมอมินแจ้งนิดนึงนะคะ ตรงนี้ปกติหมอมินรับดูดวงน้อยลงมา อาจจะเป็นรายปีแล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้รับคนที่จริตตรงกัน นะคะ แล้วก็แจ้งข่าวนะคะ ตรงนี้แม่หมอจะหยุดรับดูดวงอาจจะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วันศุกร์เป็นต้นไปเนาะจนถึง จนถึงวันที่หนึ่งที่สองเลยนะ ตรงนี้ ถ้าท่านใดที่เดินทางจะกลับบ้านหรือท่องเที่ยวที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุข มีแต่ความปลอดภัยนะคะ หมอมินอยากให้คุณทำจิตใจให้สงบ นะนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นึกถึงครูบาอาจารย์คุณและอธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ มาดูพลังงานของเขาคนนั้นเลยนะคะ เป็นอย่างไรคะทุกคน นะคะ อัศวินดาบ คนนี้เป็นคนธาตุลมตุลกุมเมถุน เป็นคนห้าวๆนะคะ หรือมุทะลุดุดัน นะพูดตรงพูดแรง ไม่เคยยอมรับผิดก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะคะ ห่วงช่วงเวลาตรงนี้แม่หมอว่าบางคนอาจจะตัดกันไปด้วยอารมณ์ไหมพูดจาไม่ค่อยน่ารักมีเรื่องปัญหาไม่เข้าใจขัดแย้งกันหรือเปล่า แต่ถ้าตัวเขาเป็นคนลุยๆนะคะพูดตรงเอาแต่ใจก็ได้นะเป็นคนค่อนข้างดื้อ นะคะ อัศวินถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงหนู นะคนคนนี้เป็น นะคะวัยกลางคน นะค่อนข้าง แต่ถ้าเป็นเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะตรงนี้ค่อนข้างเป็นลักษณะผู้ใหญ่ นะคะเป็นนักธุรกิจไฟแรงนะคะทำอะไรก็ตามเขาจะเป็นคนที่มุ่งมั่นและประสบความสำเร็จ นะบางคนอาจจะคุยกับคนทางไกล นะคะอัศวินขึ้นมาสองใบเลยหรือคนนี้ทำงานเกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางเกี่ยวกับชิ้นส่วนรถได้ด้วย นะคะ ตรงนี้มาดูใบต่อมาธาตุไฟเมษสิงหนูนะคะใบนี้ The Death พิจิกลัคนาพิจิก แน่นอนล่ะค่ะความรักความสัมพันธ์นี้ เดทออกมาแบบนี้บางคนการนิ่งเงียบห่างไปมันเป็นนัยยะว่าค่อยๆจบกันไปหรือเปล่า หรือบางคนออกมาแล้วก็คือจบกันไปแล้วนะทุกคนตรงนี้ อ่านะคะ แต่ดูนะคะไฟตรงนี้ขึ้นมาดอกไม้สีขาวขึ้นมา การจบการห่างคุณออกมา บางคนอาจจะเพิ่งได้เรียนรู้อะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างก็ได้ว่าเฮ้ยที่มันที่มันจบมันห่างเป็นเพราะเขาใช้อารมณ์ไหมไม่มีใครทนอยู่หรืออยู่ทนนะคะ ตรงนี้ถ้าเขาไม่ปรับเปลี่ยนนะคะมุทะลุดุดันอารมณ์ร้อนหัวร้อนนะคะ ตรงนี้ ได้ด้วยมาดูใบต่อมาค่ะ สามถ้วย นะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ความรักความสัมพันธ์นี้ คนนี้อาจจะเป็นคนที่ทั้งชอบกินเที่ยวเล่นดื่ม ถ้าสามถ้วยนะคะ เดทตรงนี้เนาะ ออกมา ถ้าเขาไปดิวไปคุยกับใครนะไม่ว่าจะเป็นตั้งใจหรือเผลอไผก็ตามนะทุกคนแต่ว่า ความสัมพันธ์นี้มันน่าจะห่างหรือจบออกมาแล้วเนาะเดทออกมา คนคนนี้นะถ้าไปดิวใครแม่หมอว่าเป็นพวกคนที่ คือมันไม่ใช่นัดเดทออนไลน์ อาจจะเป็นคนที่หนึ่งในสายงาน ในสายเพื่อนของเพื่อนไปกินเที่ยวเล่นดื่ม แล้วก็ไปเจอ หรือแม้แต่คุยประสานงานอะไรบางอย่างได้คุยกันบ่อยๆ แล้วก็สนิทสนมกันเผลอไผได้ด้วยค่ะ ทุกคนตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์นี้นะ นะคะตรงนี้ ติดเพื่อนก็ได้หรือคนที่มาแทรกมาซ้อนอาจจะเป็นฝั่งเพื่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ เพื่อนฝูงคนที่ ทำให้เราแตกหักกันออกมาก็ได้ มาดูใบต่อมาสี่ถ้วย ตัวเขาตอนนี้เป็นอย่างไร แม่หมอว่าเมื่อ ห่างคุณมาหรือจบมาแล้วเนี่ย ชีวิตเขารู้สึกค่อนข้าง คุณเห็นไหม ส่องมานอกหน้าต่าง อาการของคนหน้า คือมันมันมันเหมือนอะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างในชีวิตน่าเบื่อ ถึงแม้ลักษณะตัวเขาเป็นคนค่อนข้าง active เรื่องงาน กระตือรือร้น แต่เมื่ออยู่กับตัวเองเป็นคนค่อนข้าง เบื่อเบื่อเซ็งๆ อะไรหลายสิ่งหลาย ๆ อย่าง ถามว่าตัวเขามีเสน่ห์ไหมสี่ถ้วย แม่หมอว่าก็ต้องมีเสน่ห์ละค่ะ มีคนเข้ามาจีบมาคุยมาแอลอยู่ แต่ตัวเขาไม่ได้คิดอยากเลือกใคร นะคะ ตรงนี้เพราะว่ามันมันมีดอกไม้อยู่ตรงนี้ ของสีขาวคือความรักที่บริสุทธิ์บางคนนะคะ อยู่ใกล้กันคุยกันทุกวันไม่ได้รู้หรอกใจตัวเอง รับก็รับอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ตรงนี้ นะเราส่วนเราคนที่ยอม action ตลอดนะคะใส่ใจดูแล ยอมตลอดเราก็เป็นฝ่ายให้จนเมื่อไม่มีคุณถึงได้รู้นะคะ ว่าชีวิตมันมันรู้สึกมันอ้างว้างมันน่าเบื่อ สามดาบ ตอนนี้ตัวเขาเป็นอย่างไร แม่มองว่าเขา เขาอยากบอกว่าการจบกับคุณไปเนี่ยเขาเจ็บปวด และเสียใจมาก ที่ผ่านมาคุณเห็นไหมสามดาบตรงนี้ ต้นไม้ใบหญ้ามันมันแห้งนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าความรักครั้งนี้ เขาอาจจะทำให้คุณเสียใจ ไม่ได้หล่อเลี้ยงความรู้สึกของคุณ ไม่ได้ใส่ใจคุณหรือพูดจาตรง หรือไม่ก็ดึงใครเข้ามา เป็นรักสามเศร้า หรือไม่ก็คือตัวเขาเผลอไผนะคะ ไปดึงใครเข้ามาก็ได้ค่ะ ทุกคนตรงนี้ หรือความที่มีเขามีคนเข้ามาเยอะแยะก็เลยทำลายความรู้สึกคุณ เขาค่อนข้างรู้สึกเสียใจและเจ็บปวดนะคะ ตรงนี้นะ มาดูใบต่อมานะคะ สี่ไม้เท้า คุณคือความรักความมั่นคงของเขาเลยนะ บางคนอาจจะเคยพูดเรื่องอนาคต เคยจะมั่นหมายจะพูดแต่งงานหรือบางคนก็ย้ายมาอยู่เป็นครอบครัว เป็นแฟนอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้ บางคนนะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคุณอยู่ด้วยกันมีลูกแล้วก็ได้ ความรักความสัมพันธ์นี้เขานึกถึงสิ่งที่มั่นคง สิ่งที่เป็นครอบครัว สิ่งที่เคยมีคุณ นึกถึงภาพความสุขนั้น นึกขึ้นมาก็ได้แต่เจ็บปวดนะทุกคน ที่ทำให้ความรักเนี่ยต้องเจ็บปวดและเสียใจกันออกมาตรงนี้นะคะ สิบดาบ คุณเห็นไหมสำรับนี้ มือที่กุมกระหมับนะคะ บางบางอันจะเป็นนั่งร้องไห้ เฝ้าหลุมศพ แน่นอนล่ะค่ะ เมื่อความรักนี้มันได้ห่างกันไป หรือนิ่งหรือจบแม้ กระทั่งจบกันออกมา เขารู้สึกเจ็บปวดและเสียใจ มีคนที่โหยหานึกถึงอดีตเห็นไหมคะ ดอกไม้ที่เขามาวาง มีคนที่เริ่มรู้ตัวและรู้สึกแล้วว่าการขาดคุณไปห่างคุณไปเนี่ย มันทำให้เขานะคะ รู้สึกว่าเขาไม่เหลือใคร เขาไม่มีใคร ยังคงเฝ้าคิดถึงวนเวียนอยู่กับคุณนะคะ ตรงนี้นึกถึงภาพความสุขภาพอะไรหลายอย่าง และนึกถึงสิ่งที่ผิดพลาดที่ตัวเองได้ทำได้ด้วย เจ็ดดาบค่ะ นั่นแหละ และที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่หนีปัญหาไม่แก้ปัญหา เจ็ดดาบน่ะ เขารู้นะว่าเขาทำผิดอะไรกับคุณ ความรักที่เขาดึงใครเข้ามา แอบแชทแอบคุย แอบทำอะไรลับหลังเรา แต่อย่าลืมนะคะ ไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ยน่าจะไปรู้ไปเห็นไปอะไรมาแล้วถึงได้เจ็บปวดและเสียใจออกมาตรงนี้ เขาทำให้คุณเสียใจมากๆ แต่ตัวเขาตรงนี้เมื่อไม่มีคุณ ก็มานั่งเจ็บปวดและเสียใจนะคะ มานั่งโหยหาคุณอยู่ตรงเนี้ย The Tower คนเกิดวันอังคาร บางคนจบกระทันหัน จบแบบงงๆ หรือไปรับรู้รับเห็นโป๊แตกอะไรบางอย่างนะทุกคน หรือบางท่านเป็นเรื่องแตกหักกันออกมาทะเลาะเขาเอาแต่ใจ จนเราไม่ทนแล้วเราเหนื่อยมากค่ะทุกคนสิบดาบนี้เราเหนื่อย บางคนคบมาเนี่ยนะคะ เขาทำอะไรลับหลังเราเนาะ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วยที่เราไปรับรู้ตรงนี้นะคะทุกคน เด็กถือดาบนะคะ ตรงนี้คนคนนี้ส่องคุณอยู่นะ สืบส่องคุณ หมอมินว่าเรื่องราวของเขานะ ถ้าเขาไปดีลกับใครไม่ว่าจะด้วยความลุ่มหลงไม่ตั้งใจหรือเผลอไผลหมอมินว่าเขาไม่ได้รับความรักที่มั่นคงแล้วนะ สิบดาบเนี่ยโดนแทงข้างหลังเจ็บปวดและเสียใจเหมือนกัน ความรักมันได้จบออกมาแล้ว เจอคนที่ไม่ได้จริงใจกับเขานะคะ ไม่ได้มีความรักที่ซื่อสัตย์ไม่ได้จริงใจ แล้วก็มาส่องคุณโหยหาคุณในสิ่งที่ทำผิดนั่งเฝ้าหลุมศพเห็นไหมคะตรงนี้ เจ็บปวดและเสียใจนะคะทุกคนตรงนี้ คิงถ้วย บางคนคุยกับพ่อไม้แม่ไม้ นะคะ ตรงนี้หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะ แต่แค่หมออยากบอกว่าเขาที่ถือความรักอยู่ในมือถือถ้วยเนี่ยเขารักคุณ คนเราเมื่อไม่จบไม่จากไม่เสียสิ่งดีๆไป ไม่เสียบางคนไปจะไม่รู้ใจตัวเองนะคะว่า แท้ที่จริงแล้วนะมีคนดีๆอยู่ข้างกายเขารักคุณ หรือ ตัวเขานะคะ ไปเจอสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจ ได้รับความเจ็บปวดและเสียใจได้รับผลของการกระทำตัวเองเหมือนกัน ถึงได้รู้ว่าที่แท้แล้วเขารักคุณค่ะทุกคน มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ ณ เวลานี้เนาะ มาดูกันบ้าง เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นะคะ ณ เวลานี้เนาะ The Star นะคะ ชาวกุมลัคนากุม ดอกไม้สีขาว นะคะ มีดวงดาวตรงนี้ เขาอาจจะกำลังอธิษฐานขอพร อ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ได้คุณกลับคืนมา ได้เริ่มต้นใหม่ คุณเป็นรักที่บริสุทธิ์ แสงดาวอยู่ตรงนี้นะคะ แม่หมอว่าคนคนนี้คิดที่อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อะคุณ แล้วก็รู้ด้วยว่า และรักคุณนะคะทุกคนตรงนี้ คุณเป็นสิ่งที่ดีๆ ที่เขา สูญเสียไปแล้วก็ได้นะคะ หกเหรียญ ความรักความสัมพันธ์เขารู้นะว่าที่ผ่านมาเขาเอาเปรียบคุณ ความรักที่มันมีเป็นคนที่ให้และได้รับไม่เท่าเทียม มันไม่ใช่แต่เรื่องเงินทองอย่างเดียวนะคะ บางคนอาจจะ support แม้กระทั่งเงินทอง ซื้อเสื้อผ้าหน้าผม ยอมก่อนขอโทษก่อนทุกสิ่งทุกอย่างคือ มีแต่คุณ นะคะ เป็นผู้ให้ ส่วนเขารับจนเคยเคยชินนะคะ ทุกคน จนเมื่อเสียคุณไปถึงได้รู้นะคะ ตรงนี้ว่าคุณดีแค่ไหน ตรงนี้นะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ บางคนคุยกับคนวันเสาร์นะ ความรักความสัมพันธ์นี้คุณดูแลคุณใส่ใจตนจนต้นแอปเปิลนะคะ ความหมายมันเติบโต ตรงนี้นะคะ ทุกคน ความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะคาดหวังที่จะอยู่ด้วยกัน นะคะ คาดหวังที่จะอยู่ด้วยกัน บางคนอาจจะ ตั้งท้องดูแลหรือพูดเรื่องอนาคตด้วยนะคะ ว่าอยากจะมีครอบครัวเราอยู่ด้วยกันมีลูกกี่คนนู่นนี่นั่น เคยวางแผนแต่ความรัก The Tower มันพัง เพราะตัวของเขามีคนดึงเข้ามาที่เขาขาดสติไม่ยับยั้งชั่งใจไม่ซื่อสัตย์นะทุกคน เขาคิดถึงเรื่องราวตรงนี้นะ นะคะ หกดาบความรักความสัมพันธ์นี้คุณก็คงมูฟจากเขาไปแล้ว เพราะว่ามันอาจจะว่างเปล่า คุณทุ่มเทให้แค่ไหนตัวเขาก็ไม่เคยใส่ใจ นะ คุณคงมูฟไปแล้ว หรือความรักนี่หกดาบมันห่างกันออกมานะคะ เขารักคุณนะคะทุกคน มาถึงตอนนี้แม่หมอว่าคนคนนี้นะคะ สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจเขาบอกเขาเจ็บปวดมากมาย ที่ทำให้ความรักต้องพังไปด้วยน้ำมือของเขาด้วยการกระทำ มาถึงทุกวันนี้เขารักคุณมาก อยากได้โอกาสคืนดีกับคุณ นะคะ ตรงนี้ รักคุณ อยากได้โอกาสจากคุณ อยากคืนดีกับคุณ นะคะเขาบอกเขาสืบส่องคุณอยู่ตลอด อยากรู้อยากเห็นเรื่องคุณ หรือที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่เขาเอาแต่ใจ บางคนไม่ใช่อายุที่แตกต่างอย่างเดียวนะคะ บางคนคุยกับคนอายุน้อยที่ วุฒิภาวะไม่โต หรือบางคนอาจจะเท่าเราอายุหรือมากกว่า แต่นิสัยบางช่วงบางโอกาสบางครั้งเราก็เป็นคนที่เอาแต่ใจก็ได้ค่ะ ตรงนั้นแต่เขารู้แล้วนะ เขาดื้อเขาเอาแต่ใจจนต้องสูญเสียคุณไปแล้วความรักพังได้ด้วย อ่า ความรักความสัมพันธ์นี้เขาเขาบอกว่าคุณกับเขามันมีปัญหาแต่ความไม่เข้าใจขัดแย้ง หรือเขาชอบเอาชนะคุณงัดข้อตลอด เล็กๆน้อยๆไม่เคยยอมคุณ และห้าไม้เท้าเนี่ยบางคลิปนะคะ ตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องที่คนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณ นะคะแม่หมอแค่ยกตัวอย่างนะคะ ตรงนี้แล้วแต่ท่านใดจะเป็นประเด็นไหน คุณพ่อคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งพี่น้องเพื่อนฝูง ลูกหลานบริวารอะไรพวกนี้มีส่วน แต่ถ้าไม่ใช่คือพวกคุณนะมีปัญหาไม่เข้าใจกันห่างออกมานะการห่างออกมาเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นนัยยะที่คุณไม่ไม่ทักไม่ทายมูฟออนจากเขาไปแล้วหรือเปล่า แต่ตัวเขารักคุณค่ะทุกคนรู้ใจตัวเองว่ารักคุณ นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะคนนี้หยิบพู่กันมาเนาะอันนี้นะคะ ตรงนี้เนาะหรือคนนกก็คือกำลังเขียนนั่นแหละ นะคะแม่หมอว่าคนคนนี้ บางคนคุยกับคนอายุน้อยนะคะคนคนนี้นะคะแม่หมอว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะใส่ใจแต่เรื่องทรัพย์สินเงินทองเห็นไหมคะหน้าที่การสำเร็จ นะตรงนี้มากไปจนละเลยความรู้สึกคุณ ดูดีๆนะคะถ้าใครที่วนกลับมาหายไปแล้ววนกลับมามาขอแต่เงินแต่ทองอย่างเดียวนะ ความรักไม่ใช่ว่าไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะความรักคือช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่ต้องมีความรักด้วยไม่ใช่ไม่ได้มีใจให้เราเลยกลับมาทีไรมาขอแต่เรื่องเงินนี้ต้องดูให้ดีนะคะตรงนี้มีคน อยากทักทายอยากพูดอยากคุยกับคุณนะคะตรงนี้ The Temperance นะคุณเข้ามาคุณแตกต่างกับคนอื่นนะคุณเข้ามา balance ชีวิตเขาทำให้เขามีความสุขแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาเติบโตหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทางความคิดทางจิตวิญญาณ หรือบางท่านเป็นห่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นเรื่องอายุที่แตกต่างไหมความห่างไกลมีส่วนไหมหน้าตาทางสังคมหรือทัศนคติที่ทำให้เราต้องห่างกันออกมาแต่ตอนนี้ เมื่อห่างกันออกมาคนเราจะได้เรียนรู้นะทุกคนว่าเอ๊ะที่จริงแล้ว เรายังรักเขาเขายังมีใจให้แก่กันและกัน หรือตัวเขามากกว่าที่ไม่เคย ไม่เคยยอมให้คุณนะคะมีแต่พูดมีแต่แบบ อยากเอาชนะเล็กๆน้อยๆก็มีปัญหาตลอดนะทำให้คุณต้องเหนื่อยแล้วห่างออกมาก็ได้นะคะตรงนี้ เขาคิดถึงนะทุกคนเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่มีภาพคุณหกถ้วยภาพบรรยากาศถ้าเคยคุยกันแบบไหนกินข้าวที่ใด นะคะได้ไปเจอกันสถานที่ไหนเขาจะคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆเนี่ยค่ะ บางคนนะคะแม่หมอว่า เมื่อจบเมื่อจากเมื่อห่างถึงได้รู้ใจว่าคิดถึงคุณมากรักคุณมากแอบสืบแอบส่องอยู่ตลอดนะคะ The Judgment นะคะ The Judgment เป็นไพ่ ผลการกระทำ สิ่งดีๆที่คุณทำนั่นแหละค่ะตรงนี้ มีคนอยากรื้อฟื้นแล้วนะเรื่องราวเดิมๆของคุณ นะแสงทองที่ส่องออกมาเนี่ยเห็นไหมคะต้นไม้ดอกไม้ก็ผลิบานไพ่ The Judgment เป็นไพ่กฎแห่งกรรม หรือเป็นไพ่พิพากษาไพ่จบสิ้น นะคะตรงนี้แต่ถ้าโยกกับแบบนี้แล้วก็สายแสงที่สาดส่องออกมาคือลึกๆอ่ะ เขาอยากรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆกับคุณนะคะเห็นไหม เรื่องราวอะไรก็ตามที่มีคุณอยากให้กลับมาอยากได้เริ่มต้นใหม่ส่องคุณอยู่ตลอดนะ เนี่ย นะ ตรงนี้ The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษบางคนคุยกับคนต่างชาติ นะคะหรือคนมีหน้าที่การงานการเงินโตลักษณะเป็นคนอีโก้หนักคิดว่าตัวเองควบคุมได้ นะคะทุกคนตรงนี้ คนคนนี้เขาเขารักคุณนะแต่เขาอาจจะเป็นคนที่ง้อไม่เป็นง้อไม่เก่งไม่รู้จะง้อทางไหน ตรงนี้ยังรักคุณยังคงคิดถึงคุณนะคะทุกคนตรงนี้ เออ แล้วที่ผ่านมาถ้าเขาเป็นคนที่ The Emperor เนาะหน้าที่การงานการเงินโตมีลูกน้องมีบริวารมีคนเข้าหาเยอะ อาจจะลุ่มหลงไปกับบางอย่างแต่ตอนนี้รู้ตัวแล้วค่ะว่าเสียคุณไปแล้วรักคุณและคิดถึงคุณมากภาพก่อนหน้านี้ก็ขึ้น อันนี้คนเกิดวันจันทร์ The High Priestess เรื่องราวในใจมากมายที่เขายังไม่เคยบอกคุณว่าเขารักคุณแค่ไหนก็ต่อเมื่อเสียคุณไป นะ ทีนี้มาดูว่าเขาอยากบอกอะไรคุณณเวลานี้ เขาอยากบอกอะไรคุณณเวลานี้นะคะ เขาบอกว่า เขายังเฝ้ามองเฝ้ารอคุณอยู่สองไม้เท้าบางคนคุยกับคนทางไกลหรือเปล่า นะคะตรงนี้เขาผูกพันกับคุณมากๆอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นะคะตรงนี้ เขาอยากมีคุณค่ะทุกคนเนี่ยมันเป็นความผูกพัน นะที่เขาไม่เคยที่จะผูกพันกับใครเท่าคุณเลย เสียใครไปเขาก็ไม่เคยเจ็บปวดแล้วเสียใจขนาดนี้เท่าคุณนะไพ่นะคะก่อนหน้านี้นั่งเฝ้าหลุมศพเห็นไหมคะ สามไม้เท้ารอโอกาสรอจังหวะรอเวลาที่อยากเข้าหาคุณ นะคะรอสิ่งนั้นอยู่ นะคะตรงนี้ อัศวินดาบ นะคะ อยากจะอยากจะสู้เพื่อคุณ อยากจะตะลุยเพื่อคุณนะคะตรงนี้ หรือที่ผ่านมาเขาไม่เคยใส่ใจพูดตรง นะเอาดื้อด้านเอาแต่ใจนะเขารู้ตัวแล้วล่ะทุกคน ตรงนี้จัติกเขาอยากคือถ้าเขาตัดสินใจผิดอะไรต่างๆมากมายพูดผิดเขาอยากกลับมาซื่อสัตย์ทำตามสัญญากับคุณ นะคะหรือบางคนไปดีลไปคุยกับใครที่อาจจะเผลอไผล ตัดสินใจผิดพลาด แล้วมีบทเรียนนะชั่งใจเปรียบเทียบอะไรหลายอย่างแล้วคุณคือทั้งหัวใจคุณคือทั้งคนที่ใช่ที่สุด นะคะตรงนี้คือคุณเท่านั้นค่ะทุกคนอยากให้ความยุติธรรม กับคุณนะคะตรงนี้อยากจะกลับมาซื่อสัตย์กับคุณ นะคะตรงนี้ สภาวะที่นิ่งไปก็ก็ตาม หรือจบกันไปก็ดีแม่มองว่าเขายังถือคุณไว้ในมืออย่างมั่นคง เขาไม่เคยมอบเหรียญให้ใครถึงแม้จะผ่านอะไรมาไม่เคยเสียใจและเจ็บปวดเท่าคุณเลย นะคะตรงนี้ คุณกับเขาน่าจะปิดกั้นกันไปบล็อกกันไป และเขาอาจจะคิดว่าคุณมีกำแพงก็ได้ในสิ่งที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจเจ็บปวดมาก่อนนะคะ ตรงนี้ตัวคุณอาจจะโอเคแล้วอาจจะเริ่มทำใจได้ นะคะดูแลตัวเองได้ดีแต่เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาอยู่ไม่ได้ เมื่อไม่มีคุณ หกไม้เท้าไพ่วิกตอรี่แห่งความสำเร็จนะคะคุณคือชัยชนะและความสำเร็จของเขาไม่ว่าเขาจะมีใครมาปลื้มมาชอบมีคนห้อมล้อม ก็เหมือนไม่มีคุณถ้าไม่มีคุณนะคะทุกคนคุณเป็นสิ่งเดียวที่เขายังถือไว้ และอยากมอบมงกุฎนะคะเนี่ยให้คุณ นะคะช่อมะกอกเนี่ยเป็นความสำเร็จนะคะตรงนี้อยากเดินหน้าอยากจะไปต่ออยากกลับมาอยากเริ่มต้นใหม่ นะคะที่จริงเขาเป็นคนมุทะลุดุดันนะเป็นคนค่อนข้างตรงๆผงผางก็ได้ อีโก้หนักด้วยคนนี้ นะคะแม่มองว่าเขาก็ชัดเจนนะ กับคุณเนี่ยแหละมีคุณเท่านั้น อยากมีคุณ นะคะถ้าที่ผ่านมาเขาไม่เคยใส่ใจพูดตรงไม่เคยถนอมน้ำใจคุณแม่มองว่าเขารู้แล้วเขาจะยอมคุณทุกอย่างถ้าได้วนกลับมา เพราะว่าคุณคือเดมเพลสของเขาคนเกิดวันศุกร์ คุณคือคนที่ใช่คุณยังอยู่ในใจ นะคะคุณเป็นคนที่แตกต่างกับคนอื่น คำว่าแตกต่างเนี่ยแม่หมอหมายถึงความรู้สึกนะของคนแต่ละคน บางคนอาจจะเจอใครมามากมายคนห้อมล้อมอยู่ มีคนเข้ามาจีบมาคุยคุยไปได้ แต่คนที่อยู่ในใจคนที่เขารักไม่เคยปล่อยเคยวางได้เคยเสียใจอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่ยังอยู่ในใจตลอดคือคุณ เต็มเพลสนะคะ เขาได้แต่แอบสืบแอบส่องคุณนะแต่อาจจะไม่กล้าสู้หน้าค่ะทุกคนเพราะที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจ ตรงนี้นะ ควีนถือไม้เท้าเขาบอกว่าคุณดูแลตัวเองได้ดี นะคะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง นะคะตรงนี้เป็นคนที่ ถ้าดูแลเขาก็ดูแลได้ดีและดูแลตัวเองได้ดีนะคะตรงนี้ ไพ่ตรงนี้นะคุณคุณน่าจะไม่ง้อเขาคุณน่าจะมีกำแพงนะคะตรงนี้ ความนิ่งเฉยของคุณทำให้เขาเจ็บ นะคะตรงนี้ เห็นไหมคะอันนี้เป็นภาพน้ำแข็งคุณกับเขาน่าจะนิ่งกันไป ทำให้เขาเจ็บยิ่งเจ็บยิ่งเสียใจหรือยิ่งคิดว่าคุณจะ จบออกไปแล้วเขายิ่งยิ่งเสียใจค่ะทุกคน ตรงนี้ ไพ่เด็กถือไม้เท้า เขาเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆวางแผนที่อยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มาง้อมาตื้อมาคืนดีอยากจะมอบดอกกุหลาบนะคะ เนี่ยอยากจะให้ดอกไม้อยากจะขอโอกาสจากคุณ คิดถึงคุณมากๆค่ะทุกคนตรงนี้ ขออีกหนึ่งใบเนาะ เอ่อคุณคือความสุขของเขาคุณคือความมั่นคงของเขาคุณคือภาพแห่งเนี่ยไม่มีใครในภาพนี้ มีแต่คุณเท่านั้นนะคะที่เป็นภาพนี้อยู่ในหัวเขานะคะทุกคน ไพ่อย่างเงี้ย ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชม ดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปนะจนถึงวันที่หนึ่งที่สองหมอมินหยุดรับดูดวงนะทุกคนช่วงนี้ถ้าทักเข้ามานะคะถ้าท่านใดจริตตรงกันนะคะก็ทักเข้ามาได้แม่หมอรับดูดวงน้อยลงมากๆมาหลายปีแล้วแต่ก็ยังรับอยู่คนที่จริตตรงกันคนที่ทำตามรายละเอียดนะคะก็คือรายละเอียดไม่มีอะไรนะคะทุกคน นะคะเพราะว่า นะคะถ้าคุณจะโอนจองนะคะแม่หมอก็จะให้คิวไป สมมติพรุ่งนี้เวลานี้เวลานี้ถ้าคุณสะดวกเวลาไหนที่เราตรงกันคุณก็โอนจองเมื่อถึงเวลาคุณก็ดูดวงแค่นั้นนะคะ ตรงนี้แต่ถ้าไม่สะดวกไม่อะไรคุณถามนะคะคุณก็ผ่านไปได้แม่หมอไม่ได้มีอะไร ตรงนี้นะคะ แต่แค่แม่หมอรับดูดวงน้อยลงขอคนที่อยากดูดวงจริงๆนะคะตรงนี้เพราะว่าครูบาอาจารย์ ดูดวงแต่ละท่านแม่หมอว่าก็มีความสามารถไม่แตกต่างกันหรอกค่ะเพียงแต่เราจะจริตตรงกับใครเขาจะดูดวงได้แม่นขึ้นนะทุกคน มีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ